พลอยบอกว่าตีพลอยขนาดนั้นน่ะจะมาเอาอะไรอีก เขาก็พูดมาว่า แล้วทำไมไม่ตายไปตั้งแต่วันนั้นเลยล่ะ
ครับ
ถ้ากูทำจริงๆกูตีมึงจริงๆมึงไม่มาพูดแบบนี้หรอกกูเอามึงตายไปแล้วทำไมไม่ตายไปตั้งแต่วันนั้นตอนนั้นพลอยก็ยอมรับว่าตัวเองยังโง่นะคะพี่
ครับ
ยังให้อภัยแล้วรอเขากลับมา
อืม
Club Friday ถ่านไฟเก่าเผาใจใหม่
แฟนเก่าของพลอยทำโฮสค่ะจนถึงขั้นแบบทำร้ายร่างกายกัน
อืม
อืม
ใช่ค่ะก็ ตีพลอยอะค่ะคือพลอยจับได้ว่า เขานัดกันไปที่พัทยา
ค่ะ
แล้วพลอยเช็ค จี พี เอส แล้วแฟนพลอยบอกว่าไปคนเดียว
อืม
พลอยก็เลยตามไปดูอะค่ะก็เห็นเขาอยู่ด้วยกัน
ครับ ครับ
อืม
แล้วแฟนพลอยก็เหมือนคนขาดสติไปเลยตอนนั้นก็ตีตีพลอยทุกอย่างบีบคอ
อืม
ตีต่อหน้าทุกคน
อืม
ค่ะ
ครับ
ใช่แต่ตอนนั้นพลอยก็ยอมรับว่าตัวเองยังโง่นะคะพี่
ครับ
ยังให้อภัยแล้วรอเขากลับมา
อืม
อืม
จนวันที่เขากลับมาขนของที่บ้านเขาบอกว่าเขา เขาไม่ได้มีใครแล้วเขาเลิกคุยกับลูกค้าไปแล้วแค่อยากได้ตัวเองกลับคืนมา
ค่ะ
ไม่อยากมีใครแล้ว อยากเป็นเพื่อนเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันพลอยก็โอเค พลอยก็ยอมยอมที่จะเป็นเพื่อนกับเขาเพราะคิดว่าวันใดวันหนึ่งเขาคงจะ มีใจกลับมา หาพลอยเหมือนเดิม
ครับ
แล้วพี่พี่พี่เชื่อไหมคะพลอยก็ยังทักไปหาลูกค้าทักไปแบบ ถามเขาว่ายังคุยกับแฟนพลอยอยู่ไหมเขาก็บอกว่าไม่คุยแล้ว
อืม
บล็อกแล้วเลิกแล้วทุกอย่าง
ครับ
ค่ะ
เลิกแล้วเหมือนกันหลังจากที่เขาตีพลอยเขาก็เขาก็บอกว่าเขารับไม่ได้เขาก็เลิก
อืม
เขาบล็อกไปหมดทุกอย่างแล้ว
อืม
ค่ะ
พลอยก็โอเคพลอยก็ขอบคุณเขาแล้วพลอยก็บอกว่าอ่ะหนูขอบคุณพี่นะคะที่ยอมเลิกกับแฟนเก่าหนู
ครับ
ที่แบบยอมถอยหนูหวังว่าสักวันหนึ่งหนูกับเขาจะกลับมาคืนดีกันเขาก็ยังอวยพรให้พลอยกับแฟนเก่ากลับคืนมาดีกันนะคะ
ครับ
หลังจากที่พลอยขอบคุณเขา ผ่านไปประมาณสองวันลูกค้าคนนี้กับ แฟนเก่าก็ไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็คบกันต่อค่ะพลอยก็พูดกับเขานะคะว่าพลอยอ่ะสูญเสียทุกอย่างเลยแม้กระทั่งลูกสูญเสียไปอ่ะเขาก็เอาไปโกหกกับทุกคนว่า พลอยเนี่ยมันท้องไม่จริงหรอกเขาเอาไปโกหกกับทุกคนว่าพลอยทำของใส่เขา
อืม อืม ครับ
เล่นไสยศาสตร์ใส่เขา
ก็
ทำให้เขาเป็นแบบนี้
พลอยแต่จริงๆอะเราเปลี่ยนปากเขาก็ไม่ได้เนาะ และถ้าเกิดเขาจะพูดอะไรก็ตามทีแบบนั้นน่ะแล้วเราเอาทุกอย่างมา
ใช่ค่ะ
มากระหน่ำซ้ำเติมตัวเองพี่อ้อยว่ามันก็ไม่คุ้มค่าหรอกมันก็ไม่แฟร์ต่อเราเองเช่นกันเราไม่สามารถทำให้ทุกคนในโลกนี้เป็นคนดีพลอยต้องเข้าใจก่อน
ค่ะ
เราแค่รักคนผิดเจอคนผิด
ค่ะ
เอาชีวิตไปฝากไว้ที่คนผิดเท่านั้นเอง และ
ค่ะ
พลอยบอกว่าโอ๊ยถ้าเกิดเขาจะไปอยู่กับลูกค้าที่ไม่มีครอบครัวพลอยโอเคนะเอาจริงๆก็ไม่ก็โอเคหรอกค่ะ ใช่ปะคะใครจะโอเคล่ะแฟนเราอยู่กับคนอื่นจะเป็นใครไม่โอเคทั้งนั้นเพียงแต่แค่วันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเราเปลี่ยนเขาไม่ได้
ค่ะ
และถ้าเกิดคนคนนี้ออกไปจากชีวิตเราแล้ว เราก็น่าที่จะจงดีใจและทำชีวิตดีๆของเราชดเชยวันแย่ๆที่ได้อยู่กับเขา อืม
ค่ะ
เราทำได้แค่นี้จริงๆค่ะ
คือตอนนั้นหลังจากที่เลิกกันใหม่ๆพลอยพยายามทำทุกทางแล้วคุยกับพ่อแม่เขา คุยกับทุกคนแล้วพ่อแม่เขาก็อย่างว่าแหละค่ะพ่อแม่ก็เข้าข้างลูก
ครับ อืมอืม
อยู่แล้วพ่อเขาแม่เขาอืม
เขาก็ ใช่ค่ะเขาเขาพูดมาคำหนึ่งทำให้พลอยรู้สึกว่าเออเราต้อง move on แล้ว
อืม
เขาพูดมาว่าแม่เขาบอกว่า ให้คิดซะว่าที่เลิกกันน่ะเป็นเพราะเวรกรรมถึงขั้นแบบ
อืม
เขาพูดกับพลอยว่าพลอยบอกว่าตีพลอยขนาดนั้นน่ะจะมาเอาอะไรอีก เขาก็พูดมาว่า แล้วทำไมไม่ตายไปตั้งแต่วันนั้นเลยล่ะ
ครับ
ถ้ากูทำจริงๆกูตีมึงจริงๆมึงไม่มาพูดแบบนี้หรอกกูเอามึงตายไปแล้วทำไมไม่ตายไปตั้งแต่วันนั้น
พลอยเก็บหลักฐานไว้ให้หมดเลยเนาะพลอย
อืม
นะครับแล้วก็ไม่ต้องไปโต้เถียงกับเขาเยอะเก็บหลักฐานปุ๊บแล้วก็แจ้งความเพื่อดูแลปกป้องตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วถ้าบล็อกได้ก็บล็อกแต่ว่าอย่าลืมเก็บหลักฐานเอาไว้ด้วย
เอา ใช่แล้วก็ดีนะถ้าเกิดเขาพูดแบบนี้ปั๊บเขาบอกว่าเออขอบคุณมากเลยโชคดีมากเลยที่ฉันถ่ายรูปไว้ทั้งหมดได้ทัน
อืม
แค่นี้ก่อนนะ แล้วก็วางสายไปหรือถ้าเกิดพ่อแม่บอกเนี่ยมันจ่ายบัตรค่าบัตรเครดิตอ้าวคุณแม่หนูหมดเวรหมดกรรมไปแล้วอะค่ะก็คุณพ่อคุณแม่บอกว่ามันเป็นเวรกรรมของหนูเองที่ต้องเลิกกันตอนนี้หนูหมดเวรแล้วนะคะให้เขาไปจ่ายตังค์เองค่ะ
ค่ะ
เออมันอยู่ที่เราพร้อมจะใจสู้หรือเปล่าพลอย
ครับ
เท่านั้นเองปกป้องตัวเองและปกป้องคนที่เรารักค่ะคนที่ไม่รักเราเขาแค่เดินจากไปชีวิตเราก็ดีขึ้นตั้งเยอะแล้ว ดู Club Friday จบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday. ถ่านไฟเก่าเผาใจใหม่